ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 6 ธันวาคม 2566เนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นมื้อที่หวยลาวพัฒนาออกอีกมื้อหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อวานนี้ก็ออกมื้อนี้ก็ออกเพราะว่าการออกหวยเพิ่นเลื่อนจากวันจันทร์มาเป็นวันอังคาร ก็เลยต่อเนื่องกันวันพุธก็เลยต่อกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางทุกสำนักให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ ว่า มีสำนักใดแน่ ตัวใดที่ท่านผู้ชมมักชอบนำกะจัดเด้อค่ะเด้อถ้าบ่มักกะผ่านบ่เป็นหยัง ซึ่งตัวเลขแนวทาง เมื่อวานนี้ก็หลายสำนักที่เข้านะคะ หลายสำนักที่เข้า ก็เฮกันจนๆค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดพลาด ติดตามวันที่ 6 เลยนะคะ สำนักที่แอดจะนำเสนอต่อไปนี้ก็มี สำนักของ เจ๊นางค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักของเจ๊นางสำนักแรกก็คือ วิ่งรูดที่ 0 กับ 2 รอง 4 ตัวเลขแนวทางมี 82 42 60 84 44 แล้วก็ 20 เนาะค่ะเนาะ อีกสำนักหนึ่งตัวสีแดงๆนี่คือตัวเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมี 42 82 44 ตัวเน้น ส่วนตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์มารวย เด่น 0 4 2 3 ตัว ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี 40 20 80 เลข 3 ตัว 420 8280 4280 นะคะให้ฮอดเลข 4 ตัวเนาะค่ะเนาะ มาต่อไปตัวเลขแนวทางของพ่อพรม พ่อพรมบอกว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นให้เป็นชุดจับคู่ให้เลย12ชุดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเน้นแค่5ชุด ตัวเน้นก็จะมี 42 62 68 80 แล้วก็20 12ชุด ที่บ่วงนั่นคือตัวรองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดวินมี7มี1มี4มี5มี2ให้ระวัง7กับ1เนาะค่ะเนาะมื้อแลงระวัง7กับ1ท่านผู้ชมค่ะตัวระวังมาที่ดีเมื่อคืนนี่ก็ระวัง6กับ1ก็มา6นะคะ FC ขอนแก่นนะคะ FC ขอนแก่นบอกว่า4กับ0ตัวเลขแนวทางของเพิ่นให้มา40เน้นๆ50รอง60เน้น42เน้น52รอง62เน้น41 51 61เป็นตัวรอง ชุด3ตัว042 640 6042 2640นะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่า ตัวเลขแนวทางของเพิ่นมี17 07 24 29ชุด3ตัว917 907ชุด4ตัว2917 2907เอาท่านผู้ชมลองมือมาค่าเข่า4ตัวสิว่าจังใดเนาะ มาค่าเข่า4ตัวสิว่าจังใด ตัวเลขแนวทางของ ปู578ก็มาแล้วเดี๋ยว เที่ยวที่แล้วเพิ่นก็เข้าตัวรูดตัววิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยแอดจะให้ท่านผู้ชมเมืองนำ เพราะว่าส่งมา แอดบ่ทันได้เขียนใส่ในกระดาษเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นส่งมาแล้ว แอดจะให้ท่านผู้ชมเมืองอยู่ในนี้เลย ปู่578ปู่578เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียว ท่านผู้ชมถ้ามักถ้าชอบก็จัดเลยเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่าน ใครอยากเข้ากลุ่มก็ทักมานะคะ อยู่ในกลุ่มเฮฮาปาร์ตี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอได้ค่าปลาทูค่า กับข้าวแต่ละมื้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซื้อผู้ละบาท2บาทตามประสาเนาะค่ะเนาะ เอานี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของปู่578ปู่578บอกว่า วิ่งลูดที่7กับ8ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้มี74 75 84 85 44 88 22นะคะอันนี้คือปู578เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาแคปหน้าจอเลย นะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของปู578นะคะ ถามว่าเมื่อแลงมีสายด่วนบ่เจนาง ถ้ามีสายด่วนแอดจะฟ้าวลงให้ท่านผู้ชมได้หูจักนำ ถ้าเป็นไปได้ถ้าได้มาก่อนบ่เกิน5 โมงแลงแอดจะลงให้หูจักนำ ถ้า เกินจากนั้นก็คือ ตัวเลขแนวทางแอดจะลง ในกลุ่มไลน์เลยนะคะในกลุ่มไลน์เลยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมกะถ้าอยากมีโชคก็เข้ามาในกลุ่มไลน์กันเนาะค่ะเนาะ กะเฮาก็บ่ได้ส่งเสริมให้ทุกท่านทุกคนเล่นการพนัน แต่ว่าให้ท่าน สนับสนุนรัฐนะคะ บ่ว่ารัฐบาลไทยบ่ว่ารัฐบาลลาว เนาะค่ะเนาะ ให้พิจารณาเจ้าของบ่เดือดร้อนเจ้าของบ่เดือดร้อนผู้อื่น ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมคักๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา สรุปทุกสำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคมาร่ำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบพระคุณสำหรับการแชร์ไปนะคะขอบพระคุณ ทุกท่านทุกคนที่มีความหวังดีขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ให้กำลังใจมาตลอด ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ